สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับสัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้ให้ความรู้เกี่ยวกับรำวงมาตรฐานไปแล้ว ในเรื่องของประวัติความเป็นมาของรำวงมาตรฐาน ท่ารำเพลงรำวงมาตรฐาน การแต่งกาย และการแสดงรำวงมาตรฐาน เพลงงามแสงเดือน นักเรียนยังจำกันได้อยู่ไหมคะ คุณครูจะสรุปคร่าวๆให้นักเรียนเพื่อเป็นการทบทวนให้กับนักเรียนก่อนนะคะสำหรับรำวงมาตรฐานเป็นการแสดงที่พัฒนารูปแบบการละเล่นมาจากรำโทน ซึ่งเป็นการละเล่นของชาวบ้าน มีผู้ชายและผู้หญิงรำกันเป็นคู่ๆ เคลื่อนเวียนไปเป็นวงกลม มีโทนเป็นเครื่องประกอบจังหวะ ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นรัฐมนตรี รัฐบาลเห็นถึงความสำคัญ จึงให้กรมศิลปากรปรับปรุงรำโทนให้เป็นมาตรฐาน จึงเปลี่ยนชื่อเป็นรำวงมาตรฐาน การแต่งกายแบ่งได้เป็น 4 แบบ ได้แก่ แบบชาวบ้าน แบบรัชกาลที่ 5 แบบสากลนิยม และแบบราตรีสโมสร รำวงมาตรฐานมีทั้งหมด 10 เพลง 17 ท่ารำ และในส่วนของวันนี้ คุณครูจะมาสอนนักเรียนร้องเพลงงามแสงเดือนกันค่ะ นักเรียนจำเนื้อร้องกันได้หรือยังเอ่ย ถ้าจำได้แล้ว เราไปฝึกร้องพร้อมๆกันเลยนะคะ เพลงงามแสงเดือน ประพันธ์คำร้องโดย จมื่นมานิตนเรศ หรือนายเฉลิม เศวตนันท์ หัวหน้ากองการสังคีตกรมศิลปากร ท่านประพันธ์ในนามกรมศิลปากรค่ะ และทำนองประพันธ์โดยอาจารย์มนตรีตราโมท ความหมายของเพลง ยามที่แสงจันทร์ส่องมายังโลก ทำให้โลกนี้ดูสวยงาม ผู้คนที่มาเล่นรำวงยามที่แสงจันทร์ส่องก็มีความงดงามด้วย การรำวงนี้เพื่อให้มีความสนุกสนาน มีความสามัคคีกัน และละทิ้งความทุกข์ให้หมดสิ้นไป เพลงงามแสงเดือน ใช้ท่ารำ สอดสร้อยมาลา ลักษณะของท่า มือใดมือหนึ่งตั้งวงระดับศีรษะ และอีกมือหนึ่งจีบหงายอยู่ที่ชายพกหรือหัวเข็มขัด ต่อไปเราไปฝึกร้องเพลงกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะปฏิบัติท่ารำ นักเรียนต้องฝึกร้องเพลงกันให้ได้ก่อนนะคะ คุณครูจะอ่านเนื้อเพลงให้นักเรียนฟังก่อนหนึ่งรอบ งามแสงเดือนมาเยือนส่องหล้า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ งามแสงเดือนมาเยือนส่องหล้า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ เราเล่นเพื่อสนุก เรื่องทุกข์วายระกำ ขอให้เล่นฟ้อนรำ เพื่อสามัคคีเอย ต่อไปให้นักเรียนอ่านพร้อมกับคุณครูหนึ่งรอบค่ะ งามแสงเดือนมาเยือนส่องหล้า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ งามแสงเดือนมาเยือนส่องหล้า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ เราเล่นเพื่อสนุก เรื่องทุกข์วายระกำ ขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอย ต่อไปนักเรียนไปฟังเพลงงามแสงเดือนกันก่อนนะคะ
งามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำเราเล่นเพื่อสนุก เปลืองทุกข์วายระกำขอ ให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ยงามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ เราเล่นเพื่อสนุก เปลืองทุกข์วายระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคี
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เพลงร้องไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะร้องเพลงให้ฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ งามแสงเดือนมาเยือนส่องหล้า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ งามแสงเดือนมาเยือนส่องหล้า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ เราเล่นเพื่อสนุก เรื่องทุกข์วายระกำ ขอ ให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ย ต่อไปคุณครูจะร้องให้นักเรียนฟังก่อนหนึ่งท่อน แล้วให้นักเรียนร้องตามสลับไปทีละท่อนนะคะ งามแสงเดือนมาเยือนส่องหล้า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ
งามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ
งามแสงเดือนมาเยือนส่องหล้า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ
งามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ
เราเล่นเพื่อสนุก เปลื้องทุกข์ไว้ระกำ ขอ ให้ เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ย
เราเล่นเพื่ สนุก เรื่องทุกข์ไว้ระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ย
ต่อไปให้นักเรียนพร้อมกับคุณครูหนึ่งรอบค่ะ งามแสงเดือนมาเยือนส่องหล้า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ งามแสงเดือนมาเยือนส่องหล้า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ เราเล่นเพื่อสนุก เรื่องทุกข์ไว้ระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับเพลงรำวงมาตรฐานงามแสงเดือน ครั้งต่อไปคุณครูจะได้สอนนักเรียนปฏิบัติท่ารำ คุณครูสั่งการบ้านให้นักเรียนฝึกร้องเพลงงามแสงเดือน เมื่อมั่นใจแล้วให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอร้องเพลงงามแสงเดือน โดยร้องทั้งหมด2รอบ ก่อนร้องเพลงแนะนำตัวเองโดยการบอกชื่อ ชั้น และเลขที่ก่อนนะคะ แล้วส่งกลับมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะ คุณครูจะรอฟังคลิปวิดีโอของนักเรียนทุกคนค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้กันด้วย ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ